ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้ วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเข้ามาเมืองสวนผักแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ เป็นสวนผักน้อยๆครับเพิ่นปลูกไว้หลายอย่าง ที่เห็นอยู่นี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังกับบักน้ำเต้าบ่พี่น้อง บักน้ำเต้าบ้านเฮาเอิ้นบักน้ำเนาะ คนอีสาน บ้านเฮาคนสมเด็จกาฬสินธุ์นี่เอิ้นบักน้ำครับ เป็นสวนบักน้ำบ่ใหญ่ดอกครับ เพิ่นปลูกไว้แต่อยู่แต่กินในครอบในครัวนี่แหละครับ ปลูกไว้ มันเป็นพืชทนแล้งเนาะพี่น้อง มันปลูกไว้หน่อยๆเวลามันเท้าเครือออกมาแล้ว มันก็สิกว้างไปพอสมควรครับ ถือว่าเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ทนแล้ง ถือว่าทนแล้ง ทนกับความแห้งความแล้งนี่ก็ สุดยอดเลยครับ เป็นบักน้ำเต้าเนาะภาษาไทยเอิ้น คันภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นบักน้ำซื่อๆเอาไว้แต่ลวกเอาไว้ถ้า ใส่หนึ่งปลา ลวกกินกับแก้วก็แซ่บครับ อันนี้เพิ่นปลูกไว้ แต่อยู่แต่กินในครอบในครัว เป็นสวนผักน้อยๆครับก็ยังพี่น้องเขาเห็นนี่แหละครับ หลายคนก็ว่ามันเป็นจังไดละหน่วยมันนี่ นี่ครับพี่น้องให้พี่น้องเขาเห็นชัดๆครับ เป็นบักนาวบักน้ำบ้านๆเฮานี่แหละครับ ปลูกไว้เท้าเครือออกมาก็โอ้คักอยู่ครับ เป็นดอกอยู่กับส่วนหนึ่งเป็นหน่วยเพิ่นเก็บไปแล้วก็หลายพอสมควรอยู่ครับ อันนี้เป็นสวนผักแบบวิถีชีวิตพอเพียงเนาะพี่น้อง ฟังมาทั้งปีครับพี่น้อง ปลูกเป็นย่อมเป็นย่อมไว้ อันนี้เป็นบักอือ บักฟักทองภาษากลางเพิ่นเอิ้นครับ เป็นบักอือเป็นบักเขือ โอ้กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วก็มีครับ เป็นสวนผสมผสานครับปลูกหลายอย่างอยู่ในพื้นที่น้อยๆนี่แหละครับ อันนี้บักฟักทองบักอือมีบักเขือ มีผัก หมใหญ่ เพิ่นปลูกไว้ครับกำลังงาม บักเขือเพิ่นก็คือที่เก็บไปแล้วหลายชุดครับ ให้ผลผลิตไปแล้วบางส่วน ข้างๆมานี่ครับบักฮุ่ง โอ้ สวนน้อยๆนี่ปลูกหลายอย่าง เป็นพืชเป็นผักที่ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินในครอบครัวครับ เป็นสวนผักน้อยๆแต่ว่าปลูกไว้หลายอย่างครับ บางหันนี่พาพี่พาน้องเข้าไปเมืองทั้ง บักน้ำ ทางโซนมาทางนี้ก็มีบักอือ มีบักฮุง มีบักเขือ กำลังเท้าเครือครับ อันนี้บักอือกำลังเท้าเครือกำลังงามครับ เพิ่นใช้น้ำบาดาลครับในการหด กระซุ่มจังสี่แหละครับแม้ที่แห้งที่แรงปานใดเพิ่นก็ หดมันก็งามคือเก่าครับเป็นพืชที่ทนแล้งเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบักอือ บ่ว่าจะเป็นบักน้ำ หรือว่าจะเป็นต้นบักฮุ่ง เฮาก็ให้น้ำเขา เอาฝุ่นขี้งัวใส่ครับ เพิ่นมีงัวเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นก็มีฝุ่นขี้งัวเอามาใส่ มันก็งามจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง โซนทางนี้ก็เทิงบักอือครับ นี่เพิ่นปลูกฮอดมัน 5 นาทีแล้วพี่น้อง หลายคนบ่ฮู้จักครับ มัน 5 นาทีนี่กินแล้วแซ่บครับ เอาไปสุกใส่เตาไฟเนาะพี่น้อง ออกมานี่ โอ้ย หอมห่วยๆ แล้วครับ มัน 5 นาทีเขาเอิ้น แต่ทางอื่นจักเพิ่นสิเอิ้นจั่งใดครับพี่น้อง แต่โซนสมเด็จกาฬสินธุ์นี่เอิ้นว่ามัน 5 นาทีครับ นี่แหละครับ เป็นสวนพืชสวนผักแบบวิถีชีวิตพอเพียง แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ ปลูกอยู่ปลูกกินเหลือก็เอาไปขายครับ เป็นรายได้ให้กับครอบครัว วิถีชีวิตพอเพียงเห็นแล้วก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา เป็นบรรยากาศแบบท่งๆ ล่ะครับ ค่ำมาแลงมาก็พาพี่พาน้องเฮามาฮั้วมาสวนมาท่งมาท่ามาไฮ่มานาคือเก่านั่นล่ะครับ พู้นแล้วไปทางพุ้นเนาะพี่น้อง อาจสิบ่ชัดนิดจักหน่อย เห็นตาท่งตาท่าครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ 5 โมงกว่าๆ หลังจากเอาอาหารให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาแล้วก็พามาเบิ่งสวนแบบวิถีชีวิตพอเพียง สวนแบบบ้านๆ พามาเบิ่งบรรยากาศของท่งไฮ่ท่งนาครับ เหลียวไปก็จะเห็นงัว เห็นท่งนา เห็นบรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ แบบลูกทุ่งครับ งัวจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาเข้าคอกเนาะพี่น้อง โซนมาทางพี้ครับ โอ้ หลายอย่างอยู่เด้อครับพี่น้องที่เพิ่นปลูกไว้ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ พวกข่า พวกตะไคร้ พวกต้นกล้วย เป็นสวนแบบผสมผสานครับ หลายอย่างที่เพิ่นปลูกไว้ เขียวชอุ่มไปด้วยพืชผักที่กินได้ครับ เป็นพืชผักที่คนอีสานเฮาปลูกไว้เพื่ออยู่เพื่อกิน เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวครับ ต้นกล้วยก็บางส่วนครับ เพิ่นก็ปลูกไว้คือกัน แม่นสิบ่งามเต็ม 100% แต่ว่าก็เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ขออนุญาตครับ อาจสิย้อนแสงได้จักหน่อย ออกหวี ออกหน่วยมาแล้วครับ ได้อยู่สี่ห้าหวีอยู่พี่น้อง แต่มันก็บ่งามเต็มที่ครับ เพราะว่ามันเบิ่งแล้วก็แห้งก็แล้งเนาะพี่น้อง เบิ่งความสวยความงามครับ ของฮั้วของสวน พืชผักหลายๆ อย่างที่เพิ่นปลูกไว้ครับ บ่ว่าสิเป็นข่า ตะไคร้ บักเขือ บักน้ำ หรือสิเป็นบักฮุ่งเอาไว้ถ้าตำ หรือว่าสิเป็นกล้วยที่เพิ่นปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับ เห็นแล้วว่าโอ้ สุดยอดเนาะพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงเห็นหม่องใดงามๆ ก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงนำนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับพี่น้อง สิได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ที่วิถีชีวิตพอเพียง เอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกัน ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องวิถีชีวิตพอเพียงครับ สวัสดีครับ